โอเคครับ สวัสดีครับผม L E F L Y นะครับ LEEFLY นะครับ สวัสดีเพื่อนๆใน LEEFLY Channel นะครับผม แล้วก็ในกลุ่ม เอ็น เอ็ม เอ็ม เอส Thai Family นะครับผม วันนี้ผมไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับ วันนี้มาพูดคุยกันนะครับผมเกี่ยวกับทำยังไงไม่ให้ถูกโกงนะครับผมเวลาซื้อขายซื้อของออนไลน์นะครับผมไม่ให้ถูกโกงนะครับ ตอนนี้มิจฉาชีพเยอะจริงๆนะครับ ในกลุ่มนี้แบบโอ้โหบานเลยครับ ผมคัดออกเยอะมากนะครับผมตอนนี้คือทางแอดมินกลุ่มก็ ทำการคัดออกหลายคนแล้วนะครับผมที่ต้องสงสัยว่าจะมาโกงในกลุ่มนะครับ เพื่อเป็นการสกรีนให้เพื่อนๆในกลุ่มนะครับผม แล้วทำยังไงล่ะครับผมไม่ให้ถูกโกงนะครับ เวลาซื้อของนะครับ ช่วงนี้เงินหายากนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการระบาดของเชื้อไวรัสนะครับผมโควิด สิบเก้า นะครับผมเงินก็หายากอยู่แล้วนะครับ อยู่แต่บ้านก็ต้องสั่งของออนไลน์อีก สั่งของออนไลน์แม่งก็โดนโกงอีก แล้วจะทำยังไงครับ ไปแจ้งความกว่าจะดำเนินการเสียเวลาต้องเดินทางออกจากบ้านมีความเสี่ยงเยอะแยะมากมายนะครับผมแล้วจะทำยังไงไม่ให้ถูกโกงนะครับ ผมมีขั้นตอนสำหรับคนที่อ่าไม่ค่อยเคยซื้อของออนไลน์บ่อยครั้งนะครับ อาจจะขั้นตอนอาจจะอ่านึกไม่ออกนะครับ ว่าจะทำยังไงไม่ให้โดนโกง ส่วนใครที่ซื้อบ่อยๆนะครับ ผมก็มีขั้นตอนของตัวเองอยู่แล้วนะครับ ผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกขั้นตอนนะครับ ผมง่ายๆนะครับ ไม่กี่ข้อนะครับในการ ป้องกันตัวเองจากการถูกโกงนะครับ ผมว่าจะทำยังไง เดี๋ยวไป ฟัง ขั้นตอนของผม ผมแนะนำนะ อันนี้เป็นขั้นตอนของผมเองนะครับ ผมอาจคนอื่นๆก็อาจจะมีขั้นตอนของคนอื่นนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นขั้นตอนของผมนะ โอเค ผมมาเล่าสู่กันฟังแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูขั้นตอนผมนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ผมถ้าผมจะซื้อสินค้าออนไลน์นะครับ ผมจากคน สมาชิกในกลุ่มนะครับ ผมหรือว่าอ่าในเพจต่างๆ ในกลุ่มต่างๆนะครับ ผมอันดับแรกที่ผมจะดูนะครับ ผมก็คือป้ายชื่อคู่กับสินค้านะครับ ผมอ่าบางคนถามว่าทำไมต้องดูป้ายชื่อคู่กับสินค้า เพราะว่าเวลาถ่ายรูปนะครับ ผมสินค้านะครับ ผมจะมองป้ายชื่อเป็นหลักนะครับ ป้ายชื่อ Facebook ของผู้ขายนะครับ ผมแนบคู่กับสินค้ายืนยันแสดงตัวตนว่าสินค้านั้นอยู่กับผู้ขายจริงนะครับ ผมยกตัวอย่างว่าสมมติผมมีตัว อ่าสินค้ากล่องนี้นะครับผมผมก็ต้อง มองนะครับว่าจะมีรูปเนี้ย คู่แนบคู่กับสินค้าหรือเปล่านะครับเพื่อเป็นการยืนยันว่าอ่ามีของจริงนะครับผมเขามีของจริงอ่าตอนนี้เขาไม่ได้ไปก๊อปรูปมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วมาหลอกขายเรานะครับอันนี้เป็นการยืนยันตัวตนของผู้ขายนะครับอ่าความบริสุทธิ์ของผู้ขายนะครับเราก็มั่นใจไประดับหนึ่งนะครับผมว่า เราน่าจะได้ของจริงนะครับผมแต่มีแต่นะครับช่วงหลังๆมีการ อ่ารณรงค์นะครับผมจากกลุ่มต่างๆนะครับผมให้มีป้ายชื่อแนบคู่กับสินค้าตลอดนะครับทำให้มิจฉาชีพไม่สามารถที่จะไปก๊อปรูปเอามาวางได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ ก็เลยไปทำ Photoshop ตัดรูปป้ายชื่อของตัวเองนะครับผมเอามาวางกับสินค้าที่ไปก๊อปรูปมาจากอินเทอร์เน็ตแล้วมันหลอกขายนะครับตรงนี้ก็ต้องระวังดีๆนะครับผมอาจต้องสังเกตดูหน่อยบางบางอ่าผมก็เข้าใจนะครับว่าบางคนเนี่ยใช้โทรศัพท์บางที resolution ของจอภาพเนี่ยหรือว่าภาพเนี่ยมันน้อยมันทำให้ดูลำบากอ่าวิธีการเบื้องต้นก็คือไป แคปรูปนั้นมาเลยนะครับไป search ใน Google นะครับหาว่ารูปนี้มันตรงกับอ่า ภาพไหนใน Google เป็นภาพของเขาหรือเปล่าหรือว่าในโทรศัพท์ก็มีนะครับเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ใหม่ๆอ่าเป็นการ search ดูว่าภาพนี้มันไปตรงกับภาพที่อยู่ในออนไลน์หรือเปล่าหรือของใครที่ลง Google ไว้นะครับที่โจรขโมยมาอันนี้ก็ไปดูได้นะครับผมอ่าอันดับแรกก็คือผมจะดูป้ายชื่อคู่กับสินค้าก่อนนะครับผมอ่าเป็นการยืนยันว่าอ่าอันเนี้ย น่าจะมีของและเราน่าจะชื้นใจในระดับหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวดูขั้นตอนที่สองนะครับผมเมื่อดูมีป้ายชื่อคู่สินค้าแล้วขั้นตอนที่สองผมจะทำยังไงเวลาที่ผมจะซื้อสินค้าตัวนั้นนะครับ โอเคครับขั้นตอนที่สองนะครับผมจะไปเช็คโปรไฟล์ก่อนเลยนะครับของผู้ขายนะครับว่าโปรไฟล์มีการเคลื่อนไหวแค่ไหนนะครับผมแล้วก็มีคอมเมนต์มีการลงโพสต์มากน้อยเพียงใดนะครับแล้วเคยขายของมาหรือเปล่ามีการถูกคอมเมนต์จากผู้ซื้อบาร์บ้างหรือไม่นะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเป็นการที่ยืนยันความบริสุทธิ์ใจของคนขายอีกสิ่งหนึ่งนะครับผมก็คือการใช้โปรไฟล์นะครับผมผู้ขายก็น่าจะใช้โปรไฟล์โปรไฟล์ของที่ยืนยันตัวเองนะครับในการขายถ้าไปใช้โปรไฟล์อวตารเนี่ยคุณขายของยากแน่นอนนะครับเพราะหลังๆนี้ลูกค้าเริ่มไม่มั่นใจคุณแล้วคนซื้อเริ่มไม่มั่นใจคุณแล้วเพราะว่าคุณใช้โปรไฟล์ที่ไม่มีการยืนยันตัวตนที่แท้จริงไม่มีการพูดคุยไม่มีปฏิสัมพันธ์กับภายนอกเลยอยู่ดีๆมีรูปสามรูปแล้วมาขายของนะครับอันนี้ถ้าเป็นผมผมตัดทิ้งนะครับผมไม่ซื้อเลยนะครับผมเพราะว่า ถือว่าเสี่ยง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะถูกโกงนะครับผมไม่ว่าของจะดีแค่ไหนครับไอ้พวกนี้มันจะชอบหลอกคนที่ตามหาของนะครับผมโพสต์รูปลงไปอยากได้ของนี่สักพักหนึ่งคุณจะสังเกตมันจะ inbox เข้ามาแล้วครับผมว่าอันเนี้ยผมมีตัวนั้นตัวนี้แล้ว อย่างที่สองแม่งขายโคตรถูกครับผมอ่าแม่งถูกมากล่อตาล่อใจพูดจาสุภาพครับผมอ่านี้ดูเลยพูดจาดี พูดจาโอ้อวดมีเครดิตแล้วก็จะพูดจาว่าผมโปรไฟล์ผมไม่ดีนู่นนี่นั่นเลยต้องใช้โปรไฟล์นี้โปรไฟล์เสียเมื่อก่อนผมขายของนู่นนี่นั่นนะครับมันจะอ้อมค้อมนะครับผมสุดท้ายโอนตังค์ให้มันมันบล็อกหนีนะครับหายตามไม่ได้โปรไฟล์นะครับขอให้เป็นโปรไฟล์ที่มีการเคลื่อนไหวมีการพูดคุยนะครับก่อนซื้อคุณแคปไว้เลยนะครับผมโปรไฟล์นั้นว่ามีเพื่อนเขากี่คนนะครับอ่านี้เป็นขั้นตอนผมนะเป็นเพื่อนเขาที่สนิทเลยนะมีใครใครใครเวลาโดนโกงไปตามพวกนี้ครับถามว่าอ่าคนนี้ไปไหนเราไม่ได้ไปอ่าบุกรุกพื้นที่ส่วนตัวเขาแต่เราแค่เข้าไปสอบถามนะครับว่าอ่าคนนี้ซื้อขายสินค้านะครับพอดีไปไหนบล็อกผมไปแล้วเนี่ยผมตามได้ไหมคือไปขอความช่วยเหลือเขาได้นะครับพวกเพื่อนของเขาที่อยู่ใน Facebook คุณแคปไปก่อนค่าเงินสามร้อย สี่ร้อยหรือหลักพันนะครับทำไว้นะครับผมเพราะเวลาคุณโดนโกงเนี่ยมันเสียเวลามากนะครับในการไปแจ้งความไปนู่นนี่และการดำเนินคดีเดี๋ยวนี้ช้ามากเพราะว่าคดีมันเยอะนะครับผมมันทำให้ช้าคุณดูโปรไฟล์ก่อนโปรไฟล์ดีไม่ดีอ่ามีการเคลื่อนไหวไหมอ่ามีการขายของไหมอ่าคุณก็ไปสรุปโดยรวมในภาพรวมของคุณเองนะครับแต่ขอให้ดูโปรไฟล์ก่อนว่ามีการเคลื่อนไหวนะครับผมอันนี้เป็นข้อมูลที่ผมจะดูก่อนที่จะซื้อสินค้านะครับผมใน เป็นข้อที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูข้อที่สามครับ โอเคครับข้อที่สามนะครับผมข้อที่สามให้ดูบัญชีที่จะโอนนะครับเมื่อมีการติดต่อขายกันแล้วนะครับดูบัญชีที่โอนนะครับชื่อบัญชีนะครับคนขายเป็นผู้ชายนะครับชื่อบัญชีเป็นผู้หญิงนี้แบบ ผมต้องถามแล้วนะครับว่าอ้าวนี่บัญชีใครครับนู่นนี่นั่นคุณต้องไปสกรีนให้ให้ดีๆนะครับถ้าบัญชีเป็นผู้หญิงนะครับอ่า ผมก็จะบอกว่า อ่าไม่มีบัญชีของคุณหรอกครับอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้นะครับในการเปิดบัญชีมันเปิดกันง่ายนะครับผมเอาใครไปเปิดก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมเพราะว่ามีการเปิดแทนให้ก็ผิดกฎหมายก็ยังไปทำกันนะครับเปิดแทนให้อ่าแปลบัตรประชาชนมา อ่าพวกมิจฉาชีพจะไม่ชอบใช้บัญชีของตัวเองนะครับผมไม่ให้สาวถึงตัวเองได้นะครับจะไปวานคนอื่นเปิดบัญชีนะครับคนที่รับเปิดก็ซวยไปนะครับตำรวจไปตามที่บัญชีนะครับผมในการอายัดนู่นนี่ต่างๆนะครับถือว่าเป็นการกระทำผิดนะครับดูบัญชีนะครับผู้หญิงขายก็บัญชีผู้หญิงนะครับอันนี้เบื้องต้นนะครับผู้ชายขายผมก็จะดูบัญชีผู้ชายและยิ่งชื่อนะครับผมถามชื่อเลยครับชื่อคุณชื่ออะไรครับผมหรือว่าถ้ามีบัตรประชาชนนะครับให้ให้เขาแปะบัตรประชาชนเลขไม่ต้องเห็นหรอกเห็นแค่ชื่อบัตรประชาชนของเขานะครับผมว่ามันตรงกับอ่าบัญชีที่โอนหรือเปล่านะครับชื่อบัญชีนะครับที่โอนนะครับผมแล้วก็ เลขที่บัญชีคุณสามารถที่จะไป checklist ในเว็บต่างๆได้นะครับว่าเป็นบัญชีฉ้อโกงหรือเปล่าครับอันนี้คือขั้นตอนที่สามนะครับคุณพิมพ์ไปเลยครับบัญชีฉ้ออันนี้บัญชีคนโกงหรือเปล่าพิมพ์เลขเข้าไปนะครับผมอ่ามันก็จะขึ้นมานะครับว่าอ่ามีคนโกงไหมอะไรไหมนะครับผมอ่าใน Google ไป search ดูครับผมเพราะมันเดี๋ยวนี้มันคนโกงมันไม่ได้โกงแค่ที่เดียวมันโกงหลายๆที่พวกนี้มันฉลาดนะครับผมมันโกงโกงโกงไปเปลี่ยนเลขที่บัญชีไปเรื่อยครับผมอันนี้ก็ให้ดูดีๆนะครับผมเลขที่บัญชีนะครับผมเป็นข้อที่สามนะครับผมว่า มันใช้บัญชีเดียวกันกับชื่อตัวเองจริงๆหรือเปล่านะครับผมบางคนก็บอกโหกว่าจะซื้อของได้แต่ละอย่างมันยุ่งยากคือมันไม่ยุ่งยากนะครับผมถ้าคนขายมีโปรไฟล์ที่ดีนะครับผมคนขายมีการขายประจำอันนี้ผมพูดโดยที่รวมๆว่าคนขายเนี่ยมันแบบโปรไฟล์แม่งไม่ดีเลยแต่แม่งมีของที่เราอยากได้อะอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ว่าโปรไฟล์ดีมันจะไม่โกงนะครับโปรไฟล์ดีมันก็มีโกงมันก็มีแต่ว่าอ่าอันนั้นก็คือสุดวิสัยนะ สุดวิสัยมากๆนะครับเหตุสุดวิสัยเลยนั้นถ้าเกิดโปรไฟล์ดีแล้วแม่งโกงแบบว่าแม่งประมาณว่าแม่งล้มละลายอะไรอย่างเงี้ยแม่งก็อีกเรื่องนึงแต่เนี้ยมันเป็นการป้องกันเบื้องต้นมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราจะไปเสียเวลาเสียทั้งเงินเสียทั้งเวลาไปแจ้งความเราทำตรงนี้ก่อนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับผมถ้าผมดูมาหนึ่ง สอง สามแล้วไม่มั่นใจนะครับผมผมยังไม่มั่นใจแต่ผมอยากได้ของเนี้ยผมอยากได้ไอ้ ตัวเนี้ยมากๆเลยสินค้าชิ้นเนี้ยผมจะทำยังไง ขั้นตอนสุดท้ายนะครับทุกกลุ่มนะครับผมไม่ใช่ว่ากลุ่ม เอ็น เอ็ม เอ็ม เอส นะครับผมทุกกลุ่มนะครับผมมีแอดมินนะครับผมคอยดูแลอยู่แล้วนะครับผมไปไหว้วานแอดมินนะครับผมของแต่ละกลุ่มนะครับผมอย่างกลุ่ม เอ็ม เอ็ม เอส อ่ะอ่ามาไหว้วานผมได้เลยนะครับผมมาเป็นแอดมินอยู่ก็คือว่า ให้แอดมินเป็นตัวกลางนะครับผมแอดมินตัวกลางเลยในการดำเนินการให้นะครับผมของสินค้านะครับผม ถึงมือ ผู้ซื้อนะครับผม เมื่อไหร่ถึงจ่ายตังค์อ่ามันเป็นยังไงหนึ่งคนคนขายนะครับผมอ่ามาแจ้งแอดมินนะครับว่าจะจะขายของให้กับ คนนี้นะครับผู้ซื้อนะครับผู้ซื้อโอนเงินเข้าบัญชีแอดมินมาครับเข้าบัญชีแอดมินมาเลย อ่าแต่แอดมินยังไม่โอนให้กับผู้ขายนะครับผมผู้ขายอ่าแอดมินก็จะแจ้งว่าตอนนี้นะครับผมผู้ซื้อโอนเงินมาให้แล้วนะครับผมผู้ขายส่งของได้เลยครับผมอ่ามันอาจจะได้เงินช้าหน่อยแต่มันแฟร์ๆกันทั้งสองฝั่งนะครับผมถ้าคนขาย อ่าไม่มีโปรไฟล์หรือว่าลูกค้า อ่าอยากจะซื้อแต่ก็อ่าคนขายก็อยากขายแหละอ่าแต่คนซื้อไม่มั่นใจ ก็ทำแบบวิธีผมได้นะครับคน ซื้อโอนตังค์ให้แอดมินนะครับผมคนขายส่งของนะครับของถึงผู้ซื้อเมื่อไหร่นะครับแอดมินโอนเงินให้กับคนขายได้ทันทีนะครับผมอันนี้ก็คือแฟร์ๆอันนี้คืออันดับที่สี่นะครับคือ อ่าลำดับสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้ามันยังไม่ลงตัวนะครับหรือว่ากลัวโดนโกงมากๆนะครับอันนี้ก็มาบอกผมได้ผมจะดำเนินการให้หรือว่าแอดมินในกลุ่ม เอ็น เอ็ม เอส นะครับผมที่เป็นแอดมินไปสอบถามได้ว่าเนี่ยผมจะซื้อตัวนั้นตัวนี้อย่างเงี้ยอ่าสามารถช่วยผมได้ไหมอยู่ผมโอนเงินให้แอดมินนะครับผมแล้วก็ให้ผู้ขายเนี่ยส่งของมาให้ถ้าผู้ขายต้องยอมนะผู้ขายต้องยอมก่อนต้องยอมยินยอมกันทั้งสามฝ่ายนะครับผมคนซื้อตัวกลางก็คือแอดมินนะครับแล้วก็ผู้ขายนะครับผมถ้าไม่มั่นใจนะครับตรงนี้ก็แอดมินก็สามารถทำได้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันการโดนโกงเบื้องต้นนะครับผมในการอันนี้มันไม่ป้องกันการโดนโกงเบื้องต้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าของถึงมือผู้รับแล้วเช็คของโอเคแจ้งแอดมินว่าของได้รับแล้วนะครับผมแอดมินก็จะโอนเงินไปให้กับผู้ขายทันทีนะครับผมโอเคตรงนี้นะครับนอกจากนอกจากแอดมินแม่งโกงครับผมแอดมินแม่งไม่โอนให้ ได้เงินไปแล้วแอดมินเก็บไปเองไม่ไม่ไม่อันนี้คืออันนี้มันก็จะไม่มีครับผมมันมันไม่คุ้มนะครับผมก็ขั้นตอนก็มีอยู่สี่ขั้นตอนเนี่ยแหละอ่าโอเคครับหนึ่งนะครับผมผมได้อ่าขั้นตอนใหม่แล้วครับหนึ่งนะครับป้ายชื่อคู่สินค้านะครับผมอันนี้ ดูเป็นอันดับแรกนะครับสองนะครับเช็คโปรไฟล์นะครับผมของผู้ซื้อนะครับไอ้ผู้ขายนะครับว่าผู้ขายเนี่ยมีโปรไฟล์มีนู่นนี่นั่นแบบว่ามีปฏิสัมพันธ์กับบุคคลภายนอกคนในกลุ่มบุคคล ภายในของเพื่อนๆของตัวเองหรือเปล่าใน Facebook มีการเคลื่อนไหวหรือเปล่าครับผมสามนะครับผมเลขบัญชีตรงกับผู้ขายนะครับผมอ่าชื่อผู้ชายก็บัญชีผู้ชายผู้หญิงขายบัญชีผู้หญิงนะครับผมไม่มั่นใจก็ขอดูบัตรประชาชนนะครับผมเพื่อยืนยันว่าเลขที่บัญชีตรงนะครับผมอ่าอ่าข้อที่สี่ข้อสุดท้ายนะครับสี่ขั้นตอนนะครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ให้แอดมินเป็นตัวกลางในการดำเนินการให้นะครับผมอันนี้ก็จะง่ายเลยแล้วก็ปลอดภัยที่สุดนะครับแต่จะเสียเวลานิดนึงนะครับผมในการดำเนินการนะครับอาจจะสามวันนะของถึงถึงสามวันหรือสองวันนะครับถ้าส่ง อี เอ็ม เอส ก็ขั้นตอนนี้ก็อาจจะช้านิดนึงแต่ก็ มั่นใจทั้งสองฝ่ายนะครับแต่ถ้าผู้ขายมี แต่ถ้าผู้ขายเนี่ยมีเครดิตดีๆเยอะแยะก็ไม่ต้องมาทำหนึ่งสองสามสี่อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมาทำหนึ่งสองสามสี่ถ้าเกิดผู้ขายมี มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีเครดิตดีนะครับผมก็ไม่ต้องมาทำหนึ่งสองสามสี่อันนี้สำหรับผู้ขายที่ยังไม่มีเครดิตนะครับผู้ขายใหม่แล้วก็ผู้ซื้อที่ไม่มีวิธีการคือผู้ผู้ซื้อใหม่นะครับผมก็ต้องดูวิธีวิธีการตรงนี้ครับเราไม่ได้ปิดกั้นคนขายนะครับผมแต่เราปิดกั้นมิจฉาชีพนะครับผมไม่ให้ มาเอารัดเอาเปรียบกับสมาชิกในกลุ่มหรือว่าคนทั่วไปที่อยู่ในกลุ่มต่างๆนะครับโอเคนี้เป็นขั้นตอนของผมนะครับของของผมเองนะครับถ้ายังไงวันนี้ก็ขอบคุณที่ได้รับชมนะครับผมก็ถ้ายังไงใครจะเอาข้อไหนไปไปดำเนินการก็ได้นะครับผมอ่าดูไว้นะครับผมเป็นข้อมูลนะครับโอเคครับสวัสดีครับ